โอ้โหเพิ่มแค่ไนเนยโอ้เพิ่แล้วอ่าทุกอย่าง,างเลยเนาะแต่พามาทางนี้พี่น้องเลยเออเต็มหลังรถหลังล่างเออคือเนาะเพิ่มความหุกให้ทางวัดอีกก่อนพี่น้องเลยอ้าเนาะพี่น้องเนาะก,ก่อนอื่นเด้อกับสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีมมเอนกันเบ้อสุขูสุขคนเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกันกับบาจันเมื่อนี้พี่น้องเลยโอ้ยน้องห้อนอบเอาอากาศพี่น้องเลยเนาะเขามาวัดมาว่าก่อนหาความซุ่มควมเยินให้ตัวเองสกักกอนเขามาบาัดแห้งห้อนก็เก่าพี่น้องเลยเนาะน่าสิเอ่อคนบาปเนาะเขาวัดเขาว,าว่าห้อนนี่พี่น้องเลยเนาะเอ้ามันอากาศห้อนพี่น้องใยช่วงนี้กันเลยเนาะเก่ต้นไม้ต้นตอกมาเพิ่มความซุ่มยินให้ทั้งวัดทั้งว่าก่อนพี่น้องเลยเอ้าก่อนอื่นก็ต้องขอ,อขวามเคารพใจ ขอบ,บุญขอบคุณไปทางเม่วันสุดิเพชรขึ้เก่าเด้วพี่น้องเด้อเนาะมอบใหม่ทางบระจันทร์นำต้นหมักม่วงหมักคุงหมักห้อยพี่น้องก็าย,ยางละเก้ายางแนวละเก้าต้นวัสดุเนะาะปาโตหมักม่วงเก้าหมักมีเก้าหมักผ้าวเก้าพี่น้องไยโอ้ยเนาะคือสี่หก่นแหละพอให้เนีย่ยพอ่น นี่เบียกเฮ็ดวัสดุพี่น้องเลยพอได้กวดใบห่าวันเนาะโอ้ยพี่น้องเลยเอาเอาเอาครับสีมาเบิงบ้งบุญเบิ้งศีลน้ำมือนี่เออเพิ่นว่าสีแจกซองวัสนแล้วก็มาอัปเดตเบิง้งไม้พี่น้องเลยทีเพิ่นกบเนาะเรียบร้อยเพื่นแล้ววัสนแล้วก็สีมามอบปูนมอบเฮมอบทรายน้ำมือนี่เออเพิ่นสีให้เทกันศาสาตร์กุฏินี่แหละวัสดุพี่น้องเลย สิเลงมือให้มันทวงมันทันอ่างานบุญสัน,นเน,นาะเอียงเนาะอกะมาถักไทยทางอ่าอ,อกตุลย์ยนยมพันก่อนทางนี้โอ้ยพี่น้องเลยเอห่วย,หา,ยหากเอามาเมื่อกี้นี่เป็นหมากแหอันนี้เนาะยังบอกท่านได้ปลูกท่าได้หนิสบายดีพ่อโอ้ยสบายดีเด้อเนาะสบายดีสดด่วนห่มส่วนเงาอยู่ ใต้ต้นมะขามคือเก่ามาอนีเนาะโดยสบายดีพอน้องต้นพี่น้องไงเนาะโอ้ยขน้อยบัเอาดอกพี่น้องไงข้างนี้กินลายแล้วมาอนีเสียนอนมาลับมือแรงเนาะโดยไปฮอดใส่แล้วพอทางวัดทางว่าเฮาเป็นเราฮอตก็แล้วไม่แป้นบแล้วมาอนีมือวันวันเนาะวันหรืวันนี้แล้ววันนี้กบแป้นสามลอยโดย เพิ่นกบเพิ่นสีเพิ่นเหลาเรียบร้อยเลยเนาะฮัเด้อยู่ฮันเด้ห่ะนี่ไปพุ่นบ่จับไปเบิ่งรอนี่ย่ประเดี๋ยวนี่โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเนียเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งก้อนเสร็จน้อเดี๋ยวเขาได้ขังทางไทยอถูกพี่น้องเนียทางนี้เนาะแต่ว่ากุ้งมังเพิ่นกะลายอยู่แต่ว่ามีพื้นที่ยังบ่ทันได้มีผลละปลูกกะลายอยู่พี่น้องเนาะปาโตอ่าสามร้อยเพนเนาะ กบใส่เรียบร้อยเลยพี่น้องเลยนี่โอ้ยนี่เลยพื้นวาเนาะอ,อยากได้นี่พี่น้อง,งเ,เ้อเออพนเปนเป็นแป้นผานเนาะเออเอาตัวห้องกบนีออกเนาะน้วเาเขานนกบขังเียกันแลตัวเก่าเออขังเียกันแป้นผาได้อยู่ดอกเนาะได้ยังไง มีแต่ป้าไปเฮงเลยมันแยมันแตกได้ไหมเนาะโอ้พี่น้องไ้เพิ่นสิว่างแผนกันเฮ็ดเริ่มตอนไซะนี่เนาะแล้วบุญด้วแล้วแนันเจ้นีบัองหนนาโอ้ที่เนี่โฮมบ่พิเศษมือโฮมรถนนนุดอมันี่ก็เป็นที่ซองเนาะยังอีกบุญเฮงได้สพี่น้องไเปดเก้ามือนี่ได้นี่เนาะเออบุญยังบุญืองไฟบ่บุญประจำปี แวแล้วเลแล้ว<สไต>ในสงรต่อโอ้แล้วบุญในสงการต่อเลยอนก้อสรมนนีเนาะสงรมอื่นีวนทอดมื่ออดพันมื่ที่สอเอเเอาเสน<ไ>ด<ต>ีว<สไต>่า<ส>ท<ไต>ังเมยเพิ่นมื้อนี่พี่น้องเลยมอบไม้ทังวัจน์นี่มามอบแห่มอบทรายให้เทกันกันเปื้อนเนาะกันเพื่อนกุฏิวับสันแล้วเพิ่นสี่ให้เปลี่ยน อ่าใบประตูใหม่แล้วก็สีย้อมสีให้ใหม่เนาะอันข้างล่างมันนี่นะเออสิเปลี่ยนให้เบิดเลยแต่ว่าคือสิได้แต่ตัวนี้เนาะก่อนเนาะเทกันเปื้อนก่อนเนาะเออเทสั่งมาแล้วยังมาบ่ฮอดน่าสิตอนค่ําๆตัวขาเนี่ยมันสิ้บุญสิได้อมันมันจอแล้วเด้จังสิเห็นหลายเนี่ยโยพี่น้องเอ้ย อย่าวุ่นกับมันชิบเต้อเนาะไปเสร็จเนาะวันนี้ทางวัจันได้แก่ต้นไม้มาให้พี่น้องเลยเนาะไปเสริมมาคนเอาน้ำกันมาพี่ก่อนเนาะโอเคแบบนี้พี่น้องเลยมาเอาต้นไม้ต้นตอกลงก่อนอ้๊บต้นม่วงยี่ใหญ่โดยพี่น้องเลยเนาะเอามาเพิ่มให้ควมหกอีกพี่น้องเลยเออควมหุมเนาะ เออมโดยพื้นที่ก็ยังว่างเป้าก็ยังหลายอยู่เด้เนาะปลูกนี่ด้ให้มันห่มตามอันนี้พี่น้องเอ้ต้นมกมนาวลมายกโดยอเด้อมาเด้อบคมุมนให้วัดอีกก่อนมื้อนี้มื้อนี้อันว่าเป็นมพ้าวต้นพันธุ์เตี้ยพี่น้องเอ้ย คนอ่าวพุทธีเพียงเอลเฮานี่ก็ได้กินมากเลยว่าสันเนะเาะอแบบเผา,าน้ำหอมเออบเพราะว่าเพิ่นเห็นมือนั่นสุเจ้าเมนสูงโพดเพิน่นว่าเอาต้นเตี้ยให้มือน,นี้เมนมพลังเพิ่นเเอิ้นนาะทางทางไทยเอิ้นพลังทางเขาหมักสิดา <laughs> นี่พี่น้องเลยเผาเตี้ยเผาน้ำหอมได้แก่ต้นลำไยเนาะแล้วก่มักนาวมักซีดาหมักเผาพี่น้องอะยรมักมีเนาะเ้าน้ำหอมนเอาน,น,ะะน,มนา,า,านนนะเผาน้ำหอมต้นงามๆเลยเนาะนสามปีได้กินเพิ่นปะเอ <laughs> บบลวัลปัดได้เนาะเมนเ้าน้ำหอมเมน หมอบ้านเฮาเลยเนาะที่เห็นได้ยินในเมืองไทยด้วว่าโอ้ิดอะไรกองเอิญนอยู่แบบนี้เนาะอ่ามิต่ว่าหม้อบแห้ทางกันาเกในโฮมเฮานี่แหละเนาะจัดสรรเบิ่งว่าสิปลูกมงไดด้งมงไดมันสิเป็นใจ ได้กินพี่น้องเลยเนาะไห้มันเป็นโฮมเป็นเงามักมี่มันมี่กับมักมี่หนังเนาะเพื่อนอะไลำไยแล้วกต้นมะซีดาพี่น้องเลยไอ้หัวกัดเยอันนี้มักมักเผาเพื่อน อันนี้เอาไปทางใดก่อนนี่เอาไปเจ้าะแล้วโอ้มาหับอันลูกนี่บ่นี่โอ้ยโดยขอบใจอะไรด้อเนาะของฝากของต้อนของแฟน้เจ้ากับขและตอนบวชใจพี่น้องเลยเนาะพ่อพ่อเอามาเรื่อยอยู่เนาะไอ้นี่พี่น้องเลยเนาะเอามาปุ๊บไปได้กินปั๊บโลดเนาะ อขอบใจขอบใจไเอ้อบใอวเนพี่น้องนะ้นปแต่ต้นเดียวมันขึ้นมาได้อยู่่มันลมได้ช่วยแหครับมันลมโดยมันช่เรื่องอะไรอลรถบอลเรื่องนแบบไรโดยโอ้พีน้องเลยเอาขอบใจเด้อขอบใจไรเนาะในหมะกข้าวเมื่อต้น ลูกต้นเมียอีกหนยเมียก็มาน้ำมือนี่เลยเมียเอออ่ะขอบใจได้เเนาะเฮดยังไสบายนี่พ่นชีไ่าออันพากันปลูกเบิ่งเนาะงวคววยก็คือสนอ้อมบดได้ลรว่าเนาะเนาะ่ีน้องไงูดีกดีเ พอดีอันาหาเรียกให้จัวน้อยเพิ่นได้ปัดกวดอันใบมันย่ำเศร้าว่สาสันเนาะแล้วก็เมื่อนี้ทางขน้อยสิมมะมอันั่นเลยเนะเพิ่นกำลังเดินทางมาอยู่เมื่อนี้เออเพิน่นเป็นเฮ่เนาะกับทรายปูนปูนหนึ่งตนกับเฮ่ทรายยางละเครื่องคือเกาเนาะจักสิพ่อบกพ่อได้เนาะหอบนี่แหละ เทออกประมาณเม็ดบ่เพิ่นว่าประมาณประมาณเม็ดปลา่แหละบ่ประมาณเม็ดเช้าเม็ดนักพูละเช้านี่เพิ่นนั้นซ่ําตัวนี้แหละเนาะมันจังกันชาดกันเปื้อนได้เนาะแต่ว่าต้นนพูนสิบ่พออยู่อืประมาณต้นับๆๆาล่นต้นนี่มันบ่พอด้าไปมันก็น้นะเฮาก็เทขึ้นสูงเติบเนาะสูงเติบประมาณเซนี่แหละ7 8เซ่แล้วมีแต่อ่าสั่งน้เจ้านี่ก่อนรอบนี้เนาะเฮ็ดมันเบิดแล้วเฮาสิสั่งให้อีกนะเนาะ เ็งมือให้มันท่านบุญบ้าเงี้ท่นแ้ราอมือนี่มืออื่นี้กานชือันมากมัอนี่มืออื่นเท่ากับิลเริรมมันกร่วมกันเลยหโอ้โดยโดยได้ไว้ยได้เบิดเบ็ดตัพอแฮงดีแล้วแล้วพ่อเนี่ยพ่งดีแล้วยส่วนตัวพานี่แล้บุญพุ่นเนาะเก้าบุญตัวนี้ได้บุญมดเมันกระเทินได้มาบุญกันมันเน้นวันบันที่ซิดซี่เบ็ดนี่มือบุญไยโอ้แล้วมือนี่มันที่ได้มือนี่มันที่ที่ช่องแล้วเนี่ โดยอาจจะไม่มากก็ได้ครับมันกะยันมงงามวัดเนาะเดินบุรีกระเดินแมนแมนแมนดินบ,บุญผมไดน,นคิได้เหตุต่อนะโดยประมาณน,น,น,นอ้าวเสพน้องไงที่ได้พาลูกพาเมียมาดินบุญอีกแล้วสันนี่เนาะวันที่11ในวันสันเป็นบุญนะฮะบุญประจำปีป่ะเนี่ยประจำปีประจำปีเอ่อเอาจางสันมีซองมีอย่างก็ได้เดี๋ยวบอจันทร์สิเมื่อแจกจ่ายให้ทีมงานเนาะก <c oughs> ับหมู่บ้านของบอจันทร <c oughs> ์เองคนละ <c oughs>

ได้บ่ทำนั่น้ชิช่องบ่อหรือว่าาช่องีต้ามโอ้อันนี้เป็นซบุญเนาะบยบดอยเอาบงรายละเอียดในอยู่ในนี่เนาะโอ้มีมีกันในนี่น้ำเนาะเอาจกถือกันที่นึ่งนวดพี่น้องเลยเนาะโอ้ยังเป็ผู้สูกแล้วนี่ เออสีเออพ่นองเลยดีไปดีการยิวอาวนี่นี่อนียเป็นซองบุญพี่นองเลยเนาะขึ้นสองคำเดือนห้าเนาะตรงกับวันพุธวันที่สิบเดือนซเป็นมือสีพ่งสีเทียนมาสันเนาะ โอ้พี่น้องไงบุญโดยโดยโดยเอาสัตว์พี่น้องไงนเนาะเดี๋ยวว่าจันทร์สิเอาเมื่อเจ็ใจบุญให้อีกแห่งหนึ่งเด้อสัตว์เด้อเนาะโ <laughs> ดยพี่น้องไงอันนี้เป็นมัดหนึ่งเท่าไรก่อนอนี่ มัดหนึ่งสามสิบมัดหนึ่งสามสิบเอาเาหินองงานนั่นถ้าใคร้เอาจำนั่นได้อ้ดยอันนี้ทางวัดเพิ่นยังบ่ทันได้แจกบ่ยญานี่แจกก็แล้วแจกก็ได้บ้านบ้านศรัทธาบ้านค่ำแจกก็แล้วแจกก็แล้วโดูเลยบัวญาณสามสิบทีมงานเข้ากับสิบคนเนาะเออเจะเอาสิบช่องกะได้บัวกรัทาอะไบัวญาเอาชักอันนี้ได้มัดหนึ่งก็ได้เนาะอันนี้ก็ได้ ลองเมืองน้ำกันอันนี้30มซิน้บสามิมัดวหมนอาปลข้างหเป็นนไทาจันอยู่บ้านไปว่โอ้ดูโอ้ขอบคุณผมขอบใจละลายพี่น้องเอยที่ทักถามว่าจันเนาะอ่าว่าจันอยู่บ้านโคกไง โคกใหญ่โคกวาวายนี่แหละเมืองอุทุมพรแขวงสวัสดิเขตเนาเนะเ,าเป็นซ่องบาวจันทร์เสน่นลเนานะโดย <c oughs> กลามาในเมื่อนี้กลามาในนาำเป็นสะพานบุญให้ทางเม่วันสุริเพชเนาะอยู่ทางพรังเศษเ,เพื่อนมอบหมายอยากสวยทางวัดนี้แล้วเสร็จสิน้นวันนี้เพื่อนยังสิมีบุญใหญ่มาให้อีกโย เดี๋ยวรุ่นน้ากันพี่น้องกับซีมี่ยังมาถวายให้เนาะถือว่ายัางบุเคยมีเลยแหละในวัดนี่วัชันแมนนี่ก็ว่าไปก้อนเนาะเพียงนองเดี๋ยวจังว่ากันอีกรอบนึง,นงเอามาหาซิบกันโอ้เอามาหาซิก็ได้เนาะเดี๋ยววัชันแจกซอยพี่น้องเลยเอานี่เด้อบุญพี่น้องเนาะเอาบุญมาฝากาหาซิบซองพุ่าจัชันพี่น้องเลยกาเมื่อแจกใจน้ากันแจกพี่แจกน้องในบ้านของวัชันเพื่อเ,เนาะว่าซี มีผู้ใดเนี่ยห่วมนำพี่น้องไงยินดีเด้อเนาะเห็ดบุญมื้อวันที่สิบเนาะที่สิบโดยโดยโดยพี่น้องเลยเอาใส่เนาะกะเดี๋ยวว่าจนเป็นสะพานบุญให้อีกรอบนึงตัวนี้เนาะมีแต่มื้อนี้พี่น้องไงสร้างวาจนกะมาเป็นสะพานบุญเนาะหมอบปูนหนึ่งโตนกะแห่ทรายถวายให้เห็ดกันเจริญกันกันสาสเนาะ เพื่อนแล้วก็มอบต้นไม้ญาเนาะมีหลายสายพันธุ์อยู่มีทั้งต้นมะพร้าวมะข ùng ลําไยลําไยให้ทองคําเพิ่นว่า,นนเ,าเนเาะเออมักมีพี่น้องเอ้ยยายสีบ่มักงีแต่ว่าวัดคือสิมักอยู่ดเนาะเออกับลไยมีมักดามักนาวเอา ทางวัดเพิ่นก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะซองเพิ่นกินบุญใหญ่ว่าซั่นขัตอต่อไปเดี๋ยววาจก็สิให้ทางยาเพิ่นกวดน้ําให้ทางแม่เพิ่นเนาะได้อุทิศบุญกุศลให้ทางแม่เพิ่นนําว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ้ย Iya deh. Isitang pasitang Sang Ya tita moja nita จากตาวราภรัญจาปิกุนมารุปาทินังตุมิหิปุญญังปาสุตังอนัปกเตเวพี่นงเนาะกะสําหรับต้นไม้ต้นตอกได้กะปูนแหทรายในรอบนี้กะคือเก่าเนาะยาเนาะเป็นของทางแม่วันสุิเพชอยู่ทางพลังเศษพี่น้องเอ้ยมอบหมาทางวจันเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเห็นทางวัดวัดอ่าบ้านบุญเฮืองเนาะ บัตรสีบุญเฮืองวัดรัตนาเนาะเป็นย่อมาจากพังไทยวัดฉันเนาะที่ไปที่มาวัดนี่ก็ถือว่าต้นก you know. ําเนิดมาจากพังไทยวัดฉันซาพี่เอลี่ยงเลยเปิดตอนรับคนบัตรงวอข้เขามานําเนาะกินโดย ไม่ไรง้อ <bist> พ <ens> ินแล้วเลยอ้าวเกิดขอกุครบจเด้อเนาะทางแม่วันเฮาอยู่ทางเนาะฝรั่งเศสนาะแม่วันสุริเกตเฮาเด้อที่นี่เตนาช่างทาท่านเนาะว่าจะเป็นต้นข้าวต้นมักมี้หมากงวงลำไยเนาะต้นมะฮุ่ง ต้นม h กซิดาเนาะมักิดามักนาวางยังเนาะมักนาก็มีเออมักวเนามักม่วงม่วงก็หลายสพันอ่าหลายสพันจะสพันเดียวเด้อแ่นาต้นเฮาเนาะอ่ายงก็เก้าบ่โดยอันมักพ้าวเกมักม่วงเกเนาะพ้าวเกต้นแล้วก็ต้นังงโดย มักซิดาเด้อมักซิดานี่เอาไปชมกันไงเนาะมันบอกพ่อเพิ่นว่าลาเมนกระทะเด้อโดยแล้วกาพ่อมันด้วยปูนเนาะโดยผมเลยปูนหนึ่งต้นแล้วก็หินเคียงรถเนาะโดยไส้เครียงเนาะนี่คือลาเมนกระทะเนาะเป็นมาปูกันเพื่อนทางหอหอยแจกอันกุฏิเฮาเนาะอย่าง้นก็เอาเอาโอกระเชเด้อน้ำมันวันสุดเผ็ดเนาะเด้ออย่างไรก็เอาก็อยู่ที่แมงความเจ็บอย่าได้ความขยันนี่เด้อหายตกหายโศกหายตกหายภัยแล้วเนาะเจริญดวงเฮือง เนาะเขาให้คุณปุตคุณทรรคุณกิดามันดาเด้อครูบาอาจารย์จงมาขับมาบังของครอบครัวของแม่วันเนาะอ่าจะในกาลนี้อายุอ่ามันฟันเงินเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเนาะหายถูกหายโศกหายโลกหายไปหายพญานลคานัประกันคอยมีอายุวันละสุขคาภะบันเงินบรรเงินเด้อไม่ว่าอะไรเนาะถูกพี่น้องไเนาะวยทางเมย์เฟินกะอ่าอยากร่วมเฮ็ดบุญน้ำพี่น้องไเนาะเฟินว่าอยากให้ บัดว่ามีความสุมเย็นเอ่อเน้นแบบว่าผลปลูกมีมากไม้แนวกินเพิ่นว่าเนาะเอ่อวามักหุงเวลาเป็นการเป็นงานก็อยากเอ่อปิดเอาในนี้เอ่อตําสู่อันออกต้นยันโยมกินว่าซั่นมันง่ายว่าซั่นเนาะแล้วก็ต้นมักดามักม่วงักมึนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอ่อก็บ่แม่นว่าเจตนาให้มันกได้เนาะให้มันเย็นเนาะยนวัดว่าซั่นซะเออ พอไปทั้งพอต้นเนี่ยบ้โดยมันว้างๆนี่แต่หมอบให้ทั้งพอต้นเพิ่นนี่แหละเนาะปลูกน้ากันนี่แล้วจะทานที่ที่ว่าจัดสรรเบื้องเนาะจัดสรร่อนแหน่งพื่นเราจะลงมือเห็นมื้ออื่นก็มีเรื่อแน่งหลายเรื่องหลายงานเตรียมแล้วนี่เนาะงานใกล้สิมาเลยได้พี่น้องเลยเดี๋ยวมือนั่นเดี๋ยวว่าจันทร์ซีมีลงทานอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะมาแจกใจให้อันพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นเนาะ c h <oughs> e c น้ําเด้อพี่น้องไอ้ซ่วงนี่มันฮ้อนเนาะมาได้บ่อาจารย์โดยนาานัทธาเออันมาได้บ่อาจารย์โดยกพี่น้องเนาะเยมาุนมาเบิ่งนํากันงานเพิ่นสิยิ่งใหญ่ซําใดเนาะ มาเบิ่งนรูทางนี้มันจะเป็นอย่งไรมีหมอน้ำเดืองน้ำบ่อมีลำเลยังมันจะคือทางบ้านนี่น้องเลยนะมันจะคือทางบ้านบ่าวจันอยู่มาเบิ่ง์ะก่อนเออมันบริเวณหอบสาดหอบเพ่มานั่งกันเผาบ่อหนิเนาะเออหมอน้ำเดืองซ้ำว่าสันเอาไปตุ้ยมาน้ำแด่สันนี่พี่น้องเลยเป็นไรไดบ้านเรามันจะคือกันชาบ่เห็ดทังเท็ดของเรานี่เองนั่งนั้นเนาะอ้าวดุนกันอีกไก่เข้ามาแล้วสันพี่น้องเลยเอาการตัวต่อไปมิเตสีไปเลาะเบิ่งนก็สิบุพ่อเพิ่นว่าเนาะ ูนตัวหนึ่งคือสิบหกข้อเดี๋ยวอาจารย์พาเลาะบางกอน <c oughs> เออเอามาอีกทะเลบางกาสันพีน,น,นเออกษียูมุง,มงเกันว่ามุงแดดนี่ดนนนเดี๋เนาะเงาแดดนี่ด้วยนี่วันเม็ดซาวกับความความสูงกรรับสีซ้ำท่นี่เดี๋เนาะ แล้วพื้นมันบกเราเสมอกครับต้องมีบอลบอลน้าบอลบ้างมั้สิจ๊ะโอ้โอ้โต๊ะเราเรื่องด้วยไรแม่ครับบอลมันสูงเข้ากับเทให้มันเพียงระลับกันเนาะเออเออระดับระดับเบี้ยวป้าฝีเราไอ้เพื่อนพาเพื่อนก็ต้องได้คัดได้นั่นหม่ได้นี่เนาะถ้าสซีงยอมสีนี่ต้องได้เปลี่ยนอันนี้เพื่อน่าสีให้เปลี่ยนใหม่เลยมันมันหลอกวะแล้วว่าฉันเนาะเปลี่ยนใบใหม่แล้วก็สีให้ยอมสีใหม่ แต่ว่าเอาตัเทกันสานี่ก่อนเนาะยันบ่ทันเนาะยันบ่ทันบุญสิทันบุญเอาตัวเอแหละสิทันอ้าพุ่นทันอยู่กันเปื้อนเนาะมันก็กวงได้ใหญ่อันกวงหอมซําใดเนาะอันอันเฮือน13เมยาว13เจ้านีอาจจะเป็น12 12บวกเท่าไหร่ด้อ16บวกสแขึ้นโดย มันสี่สิบหสามคุณสิบหกบอกเออกลวงพอสมควรเนาะใหญ่ใหญ่ยูพี่น้องเลยแต่ว่ามันเกิดลายผ้าลายปีคือว่าแล้วเป็นเฮื่อนนุกปะแล้วนี่มีแต่ห้างนุกห้างนู่เออลายลายปีเลยมันก็สลาแล้วเออูพี่น้องทางนี้เพิ่นกะเป็นทางกันพระธาตุเนาะพระธาตุของออกตัวยันโยมเพิ่นนเป็นเป็นกำแพงเลยเนาะ นั่นหลังอันนี้พี่น้องเลยให้มันจะเพียนด้วกั่ะโบพ่อว่าสันเนาะตูนเดียวบพ่อแน่นอนวันละรับสามตูนเนาะเอาเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยเนาะเฮ็ดไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยทหารม้ช่องตูนปลาย่ไ้ทานโอ้ันนนมันมันบรระดับเลยต้องปับอีกเนาะแฮ่ทราก็ต้อง มันมีบดลุบบดนวลาบกูมันตัดได้กูมันเสมอกัน่าโดยโดยัวนันหายขึ้นอ่เดี๋ยวเม่เพิ่นซอารับเห็ดเห็มันแล้วพูดเลยนี่วัสดเนาะได้ยูดอกวัสพีนองเลยการอรุ่นราเบิ่งน้ำกันเพิ่นซีสมาขีกันรวดเร็วทันอยู่บนี้วัสวันที่สิบเอ็ดเี๋ยนาองานบุญนนเออเอาเอโอเคโอเค โดยฮึ้ยมึงบุ๊ त หน่อยเอ็ดนักรัมีກโครงมาละหนูจ้าฮ่าฮ่าฮ่แม่พ่อพี่พพ่อพ่ล่ะๆอานบ่มฮ่า่มใจกันนี้ละอ่าบัว่านเ่าพี่น่อยนี่ล่ะมัสยบชิ ปังฟังเป็รวยอย่างไรยอดแซ่ค่ะเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนไปเลยโอ้ยสาธุพี่น้องะไรเนาะโดยเอาจังสั้นมาหนี้ขน้อยขอตัวลาก่อนเด้อเนาะพอเด้อเมเด้อเมื่อป้าก่อนวันนี้เนาะเดี๋ยวมือไหนมือไหนเดี๋ยวเอาบัรจันทร์มาถวายไอ้เฮ่ไส้เพิ่มให้อีกเนาะโดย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 เมื่อป้าก่อนเด้อพอเด้อโดยสบายดีเด้อบ๊วยกูคนเนาะ พาลูกอันไปหากินข้าวกินน้ำก่อนลูกสาวครับเมียมาน้ำมาอนีพี่น้องเลยโอยเนาะบ้านเดียวเออบ้านโคกพี่น้องเลยเนาะเพิ่นอย่าคู่สื่อเสียงเลี้ยงน้ำว่าสันเนาะว่าจันพี่น้องเลยอันนี่แหละคนขี่ห้ยไทยปีพี่น้องเอ้ยเราเลีกกุญยาใหญ่คือเพิ่นว่า เออวียกงานกับบุได้เที่ยวไกลแต่กอกยาวบวชนพี่น้องเลยอเนาะเอาน้องมาหนี้กะโอเคพี่น้องเลยทางบจันมาถวายทางต้นไม้แกะแห่ทรายปูนเนาะให้ทางเมวันสุริเพชศกะมอบไม้อยากให้วัดซุ้มยินวบวชนพี่น้องเลยเนาะมุงใดเจไดที่ยังบ่เต็มเออเพิ่นกิสศรีสัมซ้อนปลูกให้ ให้มันห่มเย็นว่าสันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอบกขอบใจขอบุญขอบคุณพี่น้องเลยทางเมย์เพื่อนเนาะด้วยกับมือนี้เด้อเนาะทางว่าจันมีบุญพี่น้องเลยถ่าไภเนาะมีใจเลื่อมใสใส่ศรัทธาเนาะสั่งบัดว่าห้ามน้ำว่าจันพี่น้องเลยมือนี้กะมีบุญว่าฝากแล้วแต่ศรัทธาเนาะภูรศิษฐ์ภูรสาวภูร่าหาพี่น้องเลยแล้วแต่เนาะว่าจัน แจกใจให้เอาเมื่อเป็นสะพานบุญใเพิ่นาลยพี่น้องเด้อเนานะรอบนี้หาซิบซองท <c> ำ <oughs> บุญน้ำกันพี่น้องเล้บุญบัดบ้นานรัตบัตนาเนาะบัตรนะสีบุญเฮืองบัตนาบ้านของพ่อน้องต้นพี่น้องเล้เนาะยุ่นกันตุ่นกันน้ำกันอีกต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเด้อสบายดีขอให้พี่น้องโมเพื่อนก็สุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะไปา้าปนีสสิสบายดีดูกล่ะ อาการห้อนมาไปโอ๊ยสบายดี